โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ ก็มีน้องคนหนึ่งนะครับผมให้กล่องอันนี้มานะครับ Halloween Special Box เอ้ย Gift Box นะครับผมก็ ให้มาตั้งหกกล่องเลยนะครับ แล้วผมไปดูราคานี่คือราคาค่อนข้างแรงนะครับ สามสิบถึงห้าสิบเลย นะครับ ก็แพงมากนะครับไอ้กล่องอันเนี้ยนะครับ เหมือนว่าจะได้สุ่มของดีด้วยนะปุ๊บกดไปเลย Wicked Wizard Scar คืออะไร เอาแว่น เฮ้ยหล่อนะทุกคนหล่อนะ ถือว่าหล่อเลย อ่ะกดมาวิแฮ Monster Mummy Werewolf โอ้ไป ได้อะไรมั่งไม่รู้ กดหมดแล้วหกกล่องนะครับ ได้เกลือ นี่เลย เค็มปีเลยท่านผู้ชม ก็ <laughs> ขอโทษน้องที่ให้กล่องมาด้วยแล้วกันนะครับ มันได้เกลืออย่างเดียวเลยนะครับ ก็ดูท่าแล้วก็น่าจะไม่ได้ของดีอะไรมากมาย นะครับ โอเคครับมา ก็มาต่อเนื่องกันเลยนะครับผมก็มีน้องอีกคนหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ให้ของผมมาเกลืออีกแล้วนะครับ ผมก็ ให้ Special Box มาอีกหกกล่องนะครับ แล้วก็ Dark King Offer อีกตั้งห้าสิบสี่อันห้าสิบสี่อันนี่คือ โห หลายสิบ Diamond Rock นะครับทุกคน ก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะ ก็ เอาเป็นว่าเปิดไปเลยนะครับ เปิดไปหนึ่ง ปึ้งกล่องสอง Werewolf Feet นะครับ มันคืออะไรไม่รู้นะครับ ไปต่อครับ Werewolf Blade นะครับ หนวด หนวดมนุษย์หมาป่าหรือเปล่า ปึ้งต่อมา Monster Mummy รู้สึกคุ้นๆนะชื่อนี้นะครับ ไปกดท้องฟ้าไปก่อนลองดวงไปก่อน ปั้ง Werewolf Blade หนวดอีกแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เป้ง Monster Mummy ชื่อคุ้นมากอันนี้ นะครับ Werewolf Feet นะครับ แล้วก็ เพิ่มอะไรนี่ไหมเนี่ย speed ก็ไม่ได้เพิ่มสุดยอดนะครับ ไอเทมใหม่ ดีจริงๆนะครับ ดีทั้งเกมทั้ง อย่าพูดดีกว่า <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวเป็นว่าคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ไปก่อนนะครับผมส่วน Dark King Offer นะครับ เอาไว้คลิปหน้าเนาะก็ขอขอบคุณน้องที่ให้มาส่งให้แล้วกันนะครับ ก็ขอขอบคุณด้วยนะครับ เอาไว้คลิปนี้ก็เอาไว้เป็นแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกัน นะครับผม Dark King Offer ห้าสิบสี่อันเจอกันครับ